ครับ
พร้อมใช่ไหมครับ
ทุกคน
อ่า
อ่ะ เริ่มเลยครับอ่ะวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแล้วงานวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับก็วันนี้นะครับที่จริงแล้วเป็นวันที่สิบเจ็ดมีนาใช่ไหมครับที่จริงวันเกิดผมวันที่สิบมีนาแต่เหมือนแบบแฟนคลับเขาอยากจะจัดวันเกิดให้วันนี้เพราะว่าวันที่สิบมีนาผมอยู่ที่ฮ่องกงครับผมไป fan meeting ที่ฮ่องกง ใช่ครับผมก็วันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นแกลเลอรี่ครับผมที่แฟนๆเขาอยากตั้งใจทำเพื่อผมครับผมเป็นแบบเป็นโปรเจกต์วันเกิดที่ก็จะเป็นแบบเป็นแกลเลอรี่ที่เดินเข้าไปก็จะมีรูปหน้ามีแบบรูปต่างๆแล้วก็มีแบบของขวัญวันเกิดแบบมีแบบ decoration ที่แฟนคลับทำให้ผมครับ
ก็คือเมื่อกี้จุงได้เข้าไปเดินดูมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับจริงๆก็คือแบบมีโอกาสได้เห็นผ่านโซเชียลต่างๆว่าแบบเอ้ยคนนี้เขาทำโปรเจกต์ตรงนี้ให้นะตรงนี้ทำให้นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเหมือนแบบวันนี้ก็เพิ่งได้มาดูเห็นกับตาวันจริงตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าข้างในคือถ้าเข้าไปดูแล้วคือสวยมากๆเลยครับ ใช่ครับ
แล้วก็อ่ะปีนี้เป็นจุงในปีที่อายุยี่สิบสามแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวัยยี่สิบสาม
ครับจริงๆยี่สิบสามผมรู้สึกว่าปีนี้ เอ่อเหมือนเป็นปีที่ผมได้ ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากครับผมทั้งแบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็น หลายๆแนวครับผมอย่างเช่นแบบ Home School หรือว่าได้งานร้องเพลงครับผมแบบเป็น เอ็ม วี แล้วก็เป็นแล้วก็มีไป fashion week ด้วยที่ต่างประเทศแบบเป็นงานระดับโลกเลยที่แบบผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเป็นปีที่ ครบรสมากๆเลยครับผมเป็นปีที่แบบดีใจมากๆอ่า
พูดถึง fashion week ที่ผ่านมาหน่อยอ่ะเราไปกับแบรนด์ วาย เอส แอล เนาะไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับผมจริงๆก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรครับรู้สึกดีใจครับผมที่เขาเลือกเราไปเป็นที่ปีที่สองครับผมคือปีที่แล้วไปเป็นของ เอ่อของ woman ครับผมเป็นของผู้ของผู้หญิงส่วนปีนี้เขาเรียกเราไปเป็นของผู้ชายแบบเป็นแบบ men's winter collection ครับผมก็รู้สึกว่าพอไปที่นู่นเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยมากๆเพราะว่าพอไปที่นั่นก็จะมีแบบเหมือนมีเอ่อพี่มีดาราที่เป็น เอ่อระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีแบบเป็นมีพี่มาร์คต้วนมีพี่เต็นมีแบบมีมีพี่ศิลปินจากแบบวงเซเว่นทีนอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือแบบ รู้สึกมีความเขาเรียกว่าอะไรอะถึงแม้ว่าเราจะเป็น guest คือว่าเราเขารับเชิญเราเป็นแบบเหมือนเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมไปก็เราก็ยังมีความแบบ ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เหมือนได้เจอศิลปินที่เราชอบด้วย
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเลือดสีเขียวของเราเนี่ย
ใช่ ครับผม
ไง
ก็คือเราเลือดเขียวอยู่แล้วครับผมก็คือแบบ พลาดไม่ได้เลยครับก็คือแบบถ้ามีคอนก็คือต้องไปครับผม แต่ช่วงนี้ก็คือแบบจริงๆมีคอนหลายคอนมากๆเลยครับที่เอ่อที่มาไทยแต่แบบเหมือนด้วยโอกาสที่แบบผมทำงานด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ไปครับ
ตอนไหนลองเล่าเรื่องของว่าความเลือดเขียวของเราตอนอยู่ที่นู่นหน่อยว่าพี่เต้นเขาน่ารักยังไงเราแบบถึงขั้นอดใจไม่ได้ต้องลงเอ็กบอกโลกเลย
โอ้โห ครับคืออยากจะ คืออยากจะเล่าก็คือแบบบังเอิญบังเอิญแบบบังเอิญมากๆครับผมก็คือ คือเราด้วยความที่เอาเราเราไปด้วยกันด้วยครับไปเครื่องบินเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอพี่เบนเอ้ยพี่พี่พี่เต็นพี่โอ้ยตื่นเต้นไงตื่นเต้นเจอ คือเจอเจอพี่เต็นที่สนามบินเลยพี่เต็นก็แบบมันชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยชื่ออะไรต่างๆนานาแบบทั้งๆที่เราเป็นเด็กด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เต็นเป็นคนถามก่อนว่าเราแบบเอ้ยเราชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมาไปกับพี่เติร์นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ ก็ คือเขา nice มากๆแล้วพอถึงโรงแรมใช่ไหมครับเหมือนถึงโรงแรมประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย เหมือน ผมเจอพี่เต็นในในลิฟต์มั้งครับแล้วแบบพี่เต็นก็แบบถามว่าจะไปไหนหรอนี่ก็บอกว่าไปหาอะไรกินแล้วแบบพี่เต็นก็แบบอ่ะนี่ก็ไปกินเหมือนกันแล้วก็เอ้าตรงนี้มันมี เอ่อมีร้านอาหารหรอ อ่ะงั้นไปด้วยกันไหมอ่ะก็ไปผมก็เลยแบบตามพี่พี่เต็นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วผมก็เลยโทรหาแบบพี่เออาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเอ้ยพี่ผมไปกินข้าวกับพี่เต็นนะ แล้วพี่เออาร์เขาก็เหมือนแบบตกใจว่าเอ้ยเราไปคุยกับพี่เต็นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่จริงๆก็คือแบบเจอบังเอิญเจอพี่เต็นในในลิฟต์ครับผมใช่แล้ววันนั้นก็เหมือนก็ไปกินข้าวกันตอนกลางคืนแล้วก็กลับโรงแรม
ก็ถือว่าเป็นแบบว่าช่วงเวลาดีๆในช่วงที่แบบว่าได้ไปในงานดีๆใช่ไหมคะ อ่ะถ้างั้นอันนี้ขอถามเรื่องเป้าหมายในชีวิตสักนิดนึงว่าแบบอ่ะพอเราแบบในวัย
ครับ
ยี่สิบสาม ปีแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรที่เรามองเอาไว้ไหม
เป้าหมายใช่ไหมครับ เออจริงๆแล้วครับคือ ในปีนี้ครับปี อายุยี่สิบสามปีใช่ไหมครับก็คือปีนี้มีผลงานมากมายเลยที่ เตรียมรอปล่อยอยู่ครับผมทั้งแบบผลงานการแสดงผลงานเพลงแล้วก็ผลงาน อื่นๆอีกมากมายเลยที่ผมเชื่อว่าเอ่อจะเซอร์ไพรส์ใครหลายๆคนครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับจริงๆผมแบบเป็นคนที่ spoil เก่งมากๆถ้าแบบทุกคนติดตามในโซเชียลก็คือแบบจะลง X ตลอดจะ spoil ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่งานพวกนี้ผม spoil ไม่ได้จริงๆครับผมแต่อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
อ่ะขอพูดถึงของขวัญวันเกิดชิ้นพิเศษจาก partner นิดนึง
อ่าครับ อ่าด้วยความที่ปีนี้ครับผมวันวันที่สิบมีนาผมได้อยู่ฮ่องกงกับเพื่อนครับผมไป fan meeting ที่ฮ่องกงก็เลยแบบ เอ่อได้มีโอกาสได้แบบได้อยู่กับแฟนๆได้ร้องเพลงกับแฟนๆแล้วก็แบบมีแบบมีการเป่าเค้กกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วหลังจากเสร็จงานก็กลับมาโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณเที่ยงคืนเพื่อนก็มาเคาะประตูครับผมแล้วก็ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ในห้องผมนะครับผมก็แบบมี เค้กเล็กๆมาให้ครับผมมาให้ผมเป่าแล้วก็มี ของวันเกิดด้วยก็คือนาฬิกานั่นเองซึ่งมันเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันกับที่ผมเคยให้เขา เอ่อปีที่แล้วครับผมก็คือวันเกิดปีที่แล้วผมให้นาฬิกาเขาปีนี้เขาก็เหมือนให้นาฬิกาผมกลับเป็นเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันแต่แค่คนละสีครับผมใช่
นาฬิกาปลุ มาเนาะ
แบบนี้จะได้มีเวลาให้กันแล้ว อ่ามีเวลาให้กันแล้ว
แล้วเราถึงขั้นไปขิงกับเพื่อนเราอีกหนึ่งคนว่ายังไงว่าเราก็มีเวลาเหมือนกันนี่ยังไงนะ
ครับผม คนใครนะครับคนนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ
คนนั้น
อ๋อคนนั้นใช่ไหมครับที่เขาที่เขาเต้นแรงๆใช่ไหมครับ
คนที่มีอัพแรงๆอะ
ที่พี่เอาแรงๆใช่ไหมครับโอ้โหคือ คืออ่ะความสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนผมคนนั้นใช่ไหมครับคือ คือเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะอ่าคนนี้คือก็คือแบบเหมือนแบบเห็นต้าอู่เต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆคือเราจะเป็นแก๊งกันครับ อ่าในแก๊งก็จะมีอ่ามีพี่อ่ามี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 พี่อู มีผมมีเอสครับผมฉลามเอสนะครับแล้วก็มีพี่ตั้มครับว่าจะเป็นเป็นแก๊งสี่คนก็คือใครทำอะไร คนอื่นก็ต้องทำตาม สมมุติว่า สมมติว่า คุณน้ำหนักเจ็ดสิบใช่ไหม ผมหกสิบเก้า สูงร้อยเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบห้าผมร้อยแปดสิบหกอ่าก็คือมันจะมีการแข่งขันเบาๆแต่เป็นเป็นเป็นแข่งขันแบบ แบบขำๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือว่าแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเป็นการแข่งขันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ แล้วเหมือนเร็วๆนี้ก็จะมีการไป
spoil หรือเปล่า
เออ
เอ๊ะ
เออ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 ไม่ไม่มีครับ ก็อาจจะมีการไปอ่ะพูดได้แหละอาจจะไปไปเที่ยวกันเกิดขึ้นครับผมช่วงนี้ผู้ผมก็เลยแบบแข่งกันแบบ ออกกำลังกายกันครับผมใช่ คือจริงๆก็มันก็มีผลดีกับตัวเราด้วยแบบทุกคนแบบได้ออกกำลังกายได้กินอาหารแบบที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ใช่ใช่แต่รอดูครับประมาณ ประมาณ สองอาทิตย์อ่า
ถ้าอย่างนี้ที่ใครไปจะมีโอกาสได้เห็นเราครอบเสื้อโชว์
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เป็นแฟนคาดหวังแล้วนะคะแค่พูด
อันนี้คือขนาดยังไม่ถึงทริปนะครับทุกคนก็คือถอดเสื้อแล้ว จริงๆนะ คือตอนนี้ยังไม่ถึงทริปแต่คือต้าอู่ก็ถอดเสื้อแล้วเอ็ดก็ถอดเสื้อแล้วอ่ะผมเองก็ถอดเสื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ถอดตามโอกาสครับถอดไม่บ่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวแม่ด่าใช่
ขอขอย้อนไปอีกนิดนึงนะในช่วงวันเกิดนะครับกับกับ
ครับ
partner ของเราเนี่ยน้องดังเรามีการทำ เอ็ม วี ออกมาหนึ่ง เอ็ม วี อ่ะ
ครับผมจริงๆก็คือเป็น
เราที่มาสักหน่อยว่าทำไมถึงทำ
คือเป็น เล่าที่มาใช่ไหมครับจริงๆก็คือมันเป็น เป็นไอเดียผมเลยคือ คือผมมาคิดคิดว่าแบบพอเหมือนแบบพอได้รู้ว่าจะไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เลยคิดอยู่ว่าแบบไปดิสนีย์แลนด์ต้องมีแบบปกติไปเที่ยวต่างประเทศก็จะมีคอนเทนต์แบบถ่าย vlog ถ่ายแบบ ถ่าย reel ถ่ายแบบคอนเทนต์ต่างๆใช่ไหมครับก็เลยแบบรู้สึกว่าได้ไปดิสนีย์แลนด์มันต้องแบบทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำผลงานออกมาสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน แต่ในหัวตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำ เอ็ม วี ครับ แต่พอดีว่าเหมือนผมซื้อกล้องมาใหม่แล้วไม่เคยได้ใช้เลย ก็เลยลองเอาลองเอากล้องมาออกมาใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยออกมาเป็นผลงานอย่างที่ทุกคนเห็นครับ ก็คือเล่นเองกำกับเองครับ เจ็บเองด้วยครับ เพราะว่า คือใน เอ็ม วี ถ่ายตอนเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งครับผมริมทะเลแล้วตอนนี้ที่ฮ่องกงหนาวมากครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนตอนที่เราชวนน้องดังมาถ่ายนะคะเราบอกเขาว่ายังไงเขายังไงก็ได้เลย
คือจริงๆแล้วผมโทรหาดังตั้งแต่ผมอยู่ไทยเลยครับ ว่าแบบเพื่อนเนี่ยไปฮ่องกงนะ เราต้องแบบทำอย่างนี้เราอาจจะมีซีนร้องไห้ตอนกลางคืนนะหลังจากทำงานเสร็จ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโทรไปแล้วเพื่อนก็เหมือนอารมณ์แบบโอเค ได้ไหนลองทำดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผมก็เลยออกมาเป็นผลงานอย่างที่คนเห็นแบบ ก็มีความแบบมีความน่ารัก แต่ก็ยังมีความแบบขมๆผสมใช่ไหมครับ ทุกคนได้ดูยังใช่ไหมดูยังครับ ดูแล้วใช่ไหมครับ ใช่ จริงๆก็คือคนในค่ายก็ เฮฮากันใหญ่ครับว่า เออผม
ทำถึงทำถึง
ทำทำถึงทำเกินครับ ทำเกินจริงๆก็คือแบบผมเชื่อว่าคงไม่มีนักแสดงคนไหนทำตัด เอ็ม วี เองแล้วก็ลงเองหรอกครับ ใช่ไหมครับ คนไทยคนแรกเหรอ <laughs> คนไทยคนแรก
ฟังไม่ไหว
โอเคครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้แฟนๆด้วยเนาะ
ครับ แล้วจริงๆก็ พอมันทำหนึ่งแล้วใช่ไหม ทำหนึ่งปุ๊บมันก็ต้องมีทำสอง
อ่าคุณของ
แล้วตอนนี้พวกผมก็ plan โปรเจกต์สองไว้แล้ว
นี่
อ่าเรียกคำว่าโปรเจกต์เลยนะ
มีโปรเจกต์
เพราะว่า
เป็นเมกะโปรเจกต์เลยเหรอ
ทำทำไม่ได้ทำเหมือนไม่ได้ทำเล่นๆทำจริงจังแต่ก็ยังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวโปรเจกต์สองเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นในในเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้า ครับผม
ฝากผลงานเลยก็ได้ค่ะวันนี้ยังไง
ฝากผลงานใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเท่าที่พูดได้
ใครพูดได้ใช่ไหมครับ อ่าครับผมก็ยังไงจูนก็ขอฝากผลงานในปีนี้ด้วยนะครับก็จะมีแบบหนังสือรุ่นพลอยครับผมที่ใกล้ถ่ายทำเสร็จแล้วเหลือหนึ่งคิวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็น่าจะตัดในภายสองเดือนนี้ก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับแล้วก็มีผลงานเพลงมีผลงาน เอ็ม วี ต่างๆแล้วก็มีอีเวนต์หลายอีเวนต์เลยในในปีนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อแล้วก็อีกผลงานหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับผมอยากยังบอกไม่ได้เหมือนกันแต่น่าจะ ปล่อยในช่วง สงกรานต์ครับ
เร็วๆนี้แต่ว่าใกล้แล้ว
ปล่อยในช่วงสงกรานต์
สองวี
รับรองว่าทุกคนต้องร้องอู้เออครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็
สงกรานต์นี้ทุกคนขอให้ทุกคนว่างนะครับใช่ ครับผม
แล้วก็ฝากสักหน่อยแฮชแท็กวันนี้ มีครับ
ขอโทษนะพี่แต่ผมอะ
ทำได้ไหมนี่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 ตรง
ไหนเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับคืออันนี้คือความครีเอทีฟของของ
แฟนๆของเรา
บ้านบ้านเทรนนะครับแฟนคลับ ครับ
แค่เป็นภาษาไทยก็ลำบากแล้วสำหรับจุง
ชื่องานนะครับวันนี้ก็คือจุง Birthday Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แฮชแท็กในวันนี้นะครับ อย่าลืมสิแฮชแท็กนะก็คือ ลูกศิกหันสุนลานวุนเลิศกูดจุงนะครับ มีใครแปลออกไหมครับ อ่า มันเป็นเหมือนเรารู้เป็นภาษาลูครับผม คือรู้เลยว่าบ้าน Official เป็นกระเทยนะครับ ใช่ใช่ใช่ก็
แต่ว่า
ก็ สุขสันต์วันเกิดจุงครับผมก็จริง ๆ ก็ งั้นของขวัญวันเกิดปีนี้ขอมีพี่กระเทยเป็นของตัวเองแล้วกันนะครับอ่า โอเคครับผม ได้ขอบคุณนะครับ
ย้ำอีกสักครั้ง
ย้ำอีกครั้งนะครับ
ครั้งหนึ่ง
แฮชแท็กวันนี้นะครับผม ลูกลูกศิกล้านซุนวันรุ่นเลิศกูดจุงนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเค
ครับ
มายิ้มเถิดค่ะ
<sighs>
นี่แหละครับ